สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ การงานการเงินความรักมีเล็กๆนะคะ เน้นหนักเรื่องการงานการเงินนะจ๊ะ อาจารย์หายไปเมื่อวาน <laughs> อาจารย์ไม่ค่อยสบายขอบคุณสำหรับทุก กำลังใจแล้วก็ทุกแรงใจที่ส่งกันเข้ามาบอกอาจารย์ให้หายไวๆก็วันนี้ดีขึ้นแล้วแหละดีขึ้นมากแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะดีขึ้นกว่านี้เพราะว่ายังมีมึนๆหัวอยู่แค่นั้นเองนะจ๊ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามาขอบคุณในความห่วงใยค่ะ เรามาดูกันมากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเรามาดูกันสิว่าสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร อาจารย์วางไพ่ให้แล้วอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกวันที่27 สิงหาเป็นวันอาทิตย์เรียน1วันเท่านั้นก่อนเรียนคุณต้องเอาหนังสือไปอ่านเพื่อทำความเข้าใจกับ keyword ของไพ่และวันมาเรียนคุณจะได้การเชื่อมต่อไพ่เทคนิคต่างๆในการทำ YouTube หรือบนโลกออนไลน์สร้างตัวตนนะจ๊ะถ้าสนใจเป็นลูกศิษย์อาจารย์รับแค่10ที่นั่งเท่านั้นนะคะถ้าสนใจเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ที่ใต้คลิปมี ไอ้นี่ใต้คลิปมี add ไลน์มาคุยถึงรายละเอียดนะจ๊ะมา ไพ่ใบแรกของคุณน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ King of Pentacles เป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่ของการที่คุณเริ่มที่จะนั่งคิดถึงการที่จะจัดการกับการทำงานจัดการทรัพย์สินมรดกจัดการกับตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นไพ่ของข่าวดีในสภาวะที่เศรษฐกิจเขาย่ำแย่กันคุณไม่แย่แน่ถ้าถือไพ่ใบนี้ถือว่าไม่แย่นะคะถือว่ายังมีความมั่นคง แต่ว่าคุณเป็นคนค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์รู้จักใช้เงินเป็นคนตนีที่เหนียวทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยทุนรอนเงินทองยังมีอยู่จะมีรายได้ดีๆหรือมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จในการทำงานนะคะอาจจะมีรายได้หรือการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆก็ตามหรือบางคนอาจจะมีหุ้นส่วน partner อาจจะมีหุ้นส่วน partner เข้ามานะคะแต่คุณอาจจะคิดถึงอารมณ์ของคุณอาจจะมองถึง อารมณ์ถึง ความรู้สึกที่มันเงินมันไม่พอใช้หรือมีคนมาหยิบยืมเงิน บางคนยืมเงินไปแต่ยังไม่ได้คืน ก็อารมณ์นั้น บางคนถ้าคุณถูกยืมเงินไปเจ้าหนี้ถามว่าจะคืนไหมยังไม่คืนหรอกค่ะเผลอๆตีหนี้ศูนย์ไปเลยนะคะเพราะว่าเจอ10ดาบแล้วก็ไพ่ในใจเป็น9ดาบ10ดาบ ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดนั่นแหละหงุดหงิดกับอะไรหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจ กับความไม่ได้ดังใจที่เผชิญอยู่ค่ะ คุณอาจจะพยายามปรับตัวปรับความรู้สึกนะคะ ปรับตัวปรับความรู้สึก กับการที่คุณจะต้องอยู่ตรงนี้เหมือนเรื่องเงินก็มีความหวาดระแวงหรือ อาจจะรู้สึกว่า มันจะไม่พอใช้ไหมเงินที่ต้องใช้มันต้องมีเงินที่ต้องเอาไปใช้ สร้างบางคนเอาไปใช้เกี่ยวกับครอบครัวภาระหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยหรือมีภาระอะไรที่ทุกคนต้องแบกรับไว้กลัวความกลัวบังเกิดว่าเงินจะไม่พอแต่ว่าไม่นะ ประมาณดูว่า คุณจะต้องจัดการเขาเรียกว่าต้องรู้จักจัดการบริหารเงินอย่างจริงจังขึ้นมาแล้วล่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้เงินของคุณอาจจะ เอาเงินล่วงหน้ามาใช้เอาเงินเก็บเขาเรียกว่าเอาเงินเก็บมาใช้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ มีความเครียดนะระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะการไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อติดโควิดนะจ๊ะแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะ รู้สึกไม่ค่อยดีแต่ถ้าคุณจะลงทุนกับใครหรือว่า เซนส์คุณบอกเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากรู้เซนส์บอกคุณได้แล้วแม่นยำด้วยนะคะบางทีใช้สมองควบคู่กับการใช้เซนส์ในการคิด ประมาณนั้น เรื่องสำคัญการบริหารจัดการกับตัวคุณเองใช่แล้วก็เรื่องของข่าวดีในเรื่องของการเงินจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะถ้ารอข่าวดีรอเงินอยู่ก็จะมีเข้ามานะจ๊ะอารมณ์ประมาณนี้ แต่คุณมีความเครียดนะมีความเครียดที่ถาโถมเข้ามาหรือว่ารายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไปหาหมอไม่สบายหรือของเสียรถเสียต้องซ่อม เครื่องไฟฟ้าเสียคอมเสียของเสียหายต้องจ่ายเป็นสภาวะที่ภาวะจำยอมจำใจต้องฟัก ประมาณนี้ ช่วงนี้มองหาคนช่วยเหลือก็ไม่ค่อยจะมีเนาะนะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้นเลย อาจจะเดี๋ยวนะ ให้คำนวณงบประมาณการคำนวณงบประมาณรายจ่ายรายรับรายได้ให้ดีแล้วกันรับรองว่าถ้าคุณคำนวณการใช้จ่ายกับตัวคุณเองได้ดีเนี่ยก็ถือว่ายังไปได้อยู่ไม่ต้องกังวลใจในสภาวะที่คนอื่นเขาแย่คุณยังไม่แย่ขนาดนั้นนะคะถ้าเงินแย่ๆถ้ากลัวว่าเงินแย่ๆอีกสักพักหนึ่ง2 เดือน 3 เดือนมันจะเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการคิดไอเดียแล้วก็เกิดการลงทุนอะไรใหม่ๆกับหุ้นส่วนก็ได้ไม่ได้ทำคนเดียว ก็จะทำให้ ชีวิตคุณกระเตื้องขึ้นกว่านี้นะจ๊ะ ในข้อดูซิ King of Pentacles คืออะไร มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลหรอก คุณอาจจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูระวังอย่าไปอารมณ์เสียหรืออย่าไปมีปากมีเสียงกับ คนที่เขา ค้ำชูคุณอยู่ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เนี่ย อยู่ข้างๆตัวเลยไหม นี่แหละคนนี้มีอำนาจ ดูมีอำนาจ ดูมีเงิน อย่าไปทะเลาะเบาะแว้ง ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้มีอำนาจเหนือกว่า หรือคนมีสีได้คนมีสีหรือผู้มีอำนาจที่เหนือกว่าเรา เช่นคนคนนี้เขาเคย เป็นเจ้านายสนับสนุนเราเงี้ย ก็อย่าไปวีนไปเหวี่ยงทำอะไรต้องคิดนะคะ แล้วก็ อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไป เหวี่ยงวีนกับใครในเรื่องของอารมณ์นะจ๊ะ มามองถึงความรักความสัมพันธ์บ้างในความรักความสัมพันธ์ของคุณเหรอ มองไม่เห็นอะไรเลย มองเห็นความรักที่บางคนอยู่ใน third party หรือเป็นรักลับๆ คุณอาจจะไปแอบรักเขาชอบคาหรือโดนแทงข้างหลังมานะจ๊ะ ก็ให้ระวังจุดนี้ ในการเงินระวังคนมายืมเงินด้วย ถ้ายืมก็อย่าไปให้จะไม่ได้คืนนะคะไหนมาดูซิว่าบางทีในความคิดของคุณนะคุณเป็นคนใจดีปะ ก็คือถ้าให้ก็ไม่สบายใจ ไม่ให้ก็ไม่สบายใจ เกิดอาการเรานี้ แต่พอยังไงถึงจะไงก็ตาม คุณจะต้องใจแข็งไว้อย่าให้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าให้เผื่อเงินมันอยู่ในกระเป๋า ถึงเวลาเราต้องใช้เราไม่มีใช้ ถ้ามันอยู่ในกระเป๋าเราเราจะหยิบใช้ตอนไหนมันก็ได้ แต่ถ้าไปอยู่ในกระเป๋าคนอื่นเนี่ย มันถ้าคุณมีเยอะไม่เป็นไร ถ้าคุณมีเงินเยอะๆ พอช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้ ที่คุณไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร ให้ได้ให้ไป แต่ถ้าสมมติกลัวว่ามันเยอะแล้วจะช่วยแล้วจะได้คืนไหมอะไรเงี้ยก็อย่าให้อารมณ์นี้ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนค่ะ ใช่ อาจจะมีการทะเลาะหรือใช้คำพูดที่รุนแรงกับใครบางคน มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พยายามเอาธรรมะเข้าข่มในเรื่องของจิตใจค่ะ ในเรื่องของความรักไม่ดีเท่าไหร่ เรื่องของความรักทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรืออาจจะไปรับข่าวสารในบางคนที่ไปรับรู้ว่าเขาอาจจะพูดอย่างทำอย่างหรือไม่ซื่อสัตย์หรือแอบ คนที่เรารักเขาแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นเราทำให้เกิดเรื่องไม่สบายใจเกิดความเครียดเกิดความกังวลใจได้นั้นน่ะก็ให้ระวังไว้นะจ๊ะ รอหน่อยแล้วกันโอ้ไพ่ของความมั่นคง ไพ่ของการลงทุนค่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้พบปะผู้คนออกเข้าสังคมกับสังคมใหม่ๆกับสังคมใหม่ๆและการนำไป การเข้าสังคมใหม่ๆรู้จักผู้คนใหม่ๆนำไปสู่หน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะถ้าคนรอบ้านอยู่ถ้าอยากจะซื้อบ้านแล้วรอการธนาคารผ่านรอผล ผ่านแน่มีเกณฑ์ของการได้บ้านชีวิตคุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาก นะจ๊ะ แต่เรื่องทะเลาะเรื่องบาดหมางเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะเพราะว่าบางทีเรามาดีแล้วเดินมาดีแล้วแต่ด้วยอารมณ์ด้วยความโมโหด้วยความฉุนเฉียวทำให้ทุกอย่างพังทลายไปได้ในพริบตาให้เน้นหนักเรื่องของตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของคนรักอาจจะมีการเลิกราหย่าร้าง ก็ได้อาจจะมีการเดินจากไปเขาไม่เลือกเราอารมณ์นี้ซึ่งเขาอาจจะเลือกเราแต่เลือกให้เราอยู่ในสถานที่ที่เรา ไม่ได้ชอบหรืออยู่ในสถานะที่เราไม่มีความสุข ถึงเขาจะเลือกแต่เขาก็อาจจะขาดความใส่ใจขาดความสนใจขาดความจริงใจต่อเราก็ได้เพราะฉะนั้นตระหนักให้ดีๆนะจ๊ะอันนี้คือไพ่ของคุณเงินทองรอนิดนึงมันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะมันจะดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีแล้วก็แต่ว่าก็ยังมองถึงการประหยัดมัธยัสถ์ด้วยนะการที่รู้จักใช้เงินช่วงนี้อะไรควรจ่ายจ่ายอะไรไม่ควรจ่ายอย่าไปจ่ายนะคะอย่าฟุ่มเฟือยเกินเหตุนะช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจโดยโลกทั้งทั่วโลกทั้งเมืองไทยมันเป็นสภาวะเศรษฐกิจที่เราต้องระมัดระวังจากการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยกำเงินสดไว้น่าจะดีกว่าโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ